และตอนนี้นะคะนานาจะพาทุกๆคนค่ะ มาเตรียมดินนะคะ รวมไปถึงการปรับปรุงบำรุงดินนั่นเองค่ะ และแน่นอนนานาทำคนเดียวไม่ได้เหมือนเดิมค่ะ เราจะต้องมีวิทยากรผู้เชี่ยวชาญนะคะ มาพูดถึงแล้วก็สอนในแต่ละขั้นตอนกระบวนการค่ะ ขอเชิญวิทยากรของเราเลยค่ะ อาจารย์สำราญและอาจารย์อุทัยค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
นี
ค่รับ
มาแล้ววิทยากรของเรานะคะ ก่อนอื่นเลย ถามเลยว่าการปรับปรุงการบำรุงดินเตรียมดินต่างๆเนี่ยเรามีขั้นตอนมีกรรมวิธียังไงบ้างคะอาจารย์
ครับดินเป็นปัจจัยหลักตัวหนึ่งนะครับ
อืม
ที่มีความสำคัญในการปลูกพืชนะครับนอกจากน้ำนะครับแสงแดดคาร์บอนไดออกไซด์พวกนี้แล้วนะครับตัวดินเนี่ยซึ่งเป็นแหล่งที่อยู่ของจุลินทรีย์และก็แร่ธาตุอาหารต่างๆนะ
ค่ะ อืม ค่ะ อืม ค่ะ
เมื่อพืชเขาโตขึ้นมารากเขาจะดูดเอาสารอาหารที่อยู่ในดินนี้นำไปใช้นะครับถ้าดินมันไม่ดี
อืม ค่ะ
ก็เหมือนกับคนเราน่ะกินข้าวเปล่าๆไม่มีกลับไม่มีอะไร
อา
มันก็จะไม่แข็งแรง นะครับแต่ถ้าเรานะกินข้าว
ค่ะ
ครบอาหารหลัก5หมู่แล้วร่างกายก็แข็งแรงพืชก็เช่นเดียวกันนะครับถ้าดินไม่มีความอุดมสมบูรณ์ของดินละ
อืม ค่ะ
เวลาเราปลูกพืช
อืม
มันก็จะไม่โตจะแคระแกนให้ผลผลิตไม่เต็มที่นะครับตรงนี้
อา
เราบอกว่าดินมีชีวิตใช่ไหมครับความมีชีวิตของดินก็คือ ตัวจุลินทรีย์ที่มันอยู่ในดินนะครับนะ
อืม
ซึ่งเขาก็จะต้องกินอาหารเหมือนกับพืชเหมือนกับคนเรานะครับซึ่งอาหารของจุลินทรีย์ก็คือพวกอินทรีย์วัตถุนะเศษซากต่างๆนานา
ค่ะ อืม ค่ะ
รวมทั้งปุ๋ยคอกปุ๋ยหมักปุ๋ยอะไรที่เราใส่ลงไป
อืม
ตัวนี้จะเป็นอาหารของเขานะครับ
ค่ะ
เราถึงเรียกว่าดินมีชีวิตนะครับ
อืม
ถ้าเขาไม่ได้กินเขาก็ตายเหมือนกับเรานี่แหละไม่ต่างกันครับผม
แต่ทีนี้สิ่งที่เติมลงไปในดิน
อ๋อ
มีทั้งอะไรนะครับ อินทรีย์และอนินทรีย์ตรงนี้นะครับ ได้ยินแวบๆครับ
ครับอ๋อตรงนั้นก็คือมันเป็นเรื่องของปุ๋ยที่เราจะใช้นะครับก่อนอื่นเรามาดูก่อนนะน้องนาต้องรู้
อืม
ค่ะ
ก่อนว่า ปุ๋ยเรานี่มีอยู่2ประเภทหลักๆก็คือ
อืม
ปุ๋ย เคมีหรือปุ๋ยอนินทรีย์
ค่ะ
อืม
นะฮะ
ปุ๋ยเคมี
กับปุ๋ย อินทรีย์
ครับ
คำว่าเคมีก็คือปุ๋ยตามท้องตลาดเรานี่ที่เป็นกระสอบนะครับที่แพงๆทุกวันนี้
ค่ะ
ได้จากกระบวนการสังเคราะห์ทางวิทยาศาสตร์นะ
ใช้มากนี่มีผลเสียต่อดิน
มีครับเพราะว่า
โอ้
นอกจากตัวธาตุอาหารที่อยู่ข้างในนะ
ค่ะ
พวกฟิลเลอร์สารเติมเต็มอะไรต่างๆอยู่ตรงนั้น
อืม
มันจะไปเป็นผลเสียสำหรับดินนะถ้าเราใช้เป็นนานๆดินจะแพ็คตัวแน่น
อ่า ครับ
ค่ะ
ดินเกิดเป็นดินเปรี้ยวพวกนี้นะครับจะมีผ้ล
โอ ครับทำให้โครงสร้างเสียไปเลย
ใช่ครับโครงสร้างของดินจะเสียไป
ส่งผลต่อการมีชีวิตมันทันที
ครับ จะแตกต่างจากปุ๋ย
ค่ะ
อินทรีย์นะปุ๋ยอินทรีย์ก็คือปุ๋ยที่เราได้จากสิ่งมีชีวิตทุกชนิด
ค่ะ
จะเป็นจากพืชจากสัตว์
จากสัตว์
จากคนเราก็แล้วแต่นะครับที่จะนำไปใช้นะ พวกนี้จะเป็นอาหารชั้นยอดนะอาหารชั้นดีของจุลินทรีย์ที่อยู่ในดิน
ค่ะ
รวมทั้งในปุ๋ยต่างๆเนี่ยปุ๋ยที่เราใส่ลงไปนี่นะจะเป็นปุ๋ยอินทรีย์หรือปุ๋ยเคมีก็แล้วแต่จะเป็นแหล่งแร่ธาตุอาหารให้สำหรับพืชที่เราปลูกเพราะฉะนั้นในการปลูกพืชเรานะครับนอกจาก
อืม ค่ะ อืม
พวกน้ำนะพวกแสงอะไรต่างๆที่อาจารย์กล่าวมาข้างต้นแล้วตัวปุ๋ยที่เราจะเติมลงไปให้กับดินนี่เพื่อไปฟื้นฟูชีวิตดินเนี่ย
อืม ค่ะ อืม
มันก็มีความสำคัญ
ค่ะ
นะครับในการปรับปรุงดินใช่ไหมครับหรือว่าการเตรียมดินเนี่
ใช่ค่ะ ใช่
ย มันก็จะมีอยู่2แบบ
อืม
การเตรียมดินแปลงปลูกนะอย่างแปลงปลูกเราเนี่ยข้างหลังเราเนี่ยเขาจะทำนาเนี่ย
อืม ค่ะ ข้างหลังตรงนี้
มันจะต้องมีการไถเตรียมดินก่อนใช่ไหมครับ
อืมค่ะ
ซึ่งกระบวนการในการเตรียมดินเนี่ย นะการไถก็คือจะเป็นการทำลายวัชพืชนะ
อืม
ทำลายโรคแมลงที่อยู่ในดินนะครับแต่อย่างที่ท่าน
ค่ะ
อาจารย์ดร.อุทัยได้พูดไว้ว่าดินมันจะตาย
อืม
อ่า
เพราะว่ามันไม่มีอะไรเติมให้มันนะ
ค่ะ
ครับ
เพราะฉะนั้น มันจะต้องมีการปรับปรุงหรือว่าบำรุงดินตัวแรกจะเป็นพวกปุ๋ยพืชสดที่เรานำมาใช้อย่างเช่นพวกปอเทืองนะครับ
ปรับปรุง อา
ปลูกง่ายโตเร็วนะครับหรือพวกสโหน
ค่ะ อืม
ครับ
พวกนี้ ถ้าเรามาปลูก
ค่ะ
แล้วมันออกดอกแล้วนะฮะประมาณ45วันเนี่ยปลูกแล้วเราก็ไถกลบ
ไถได้เลย
ไถกลบเป็นปุ๋ยพืชสด
ครับไถกลบ
อา
ใช่ครับมันก็จะ
ปุ๋ยพืชสด
เกิดการหมักย่อยสลายกลายเป็นปุ๋ยอินทรีย์นี่แหละครับไม่ต่างกันเพียงแต่ว่ามันได้มาจากพืช
อ๋อ
อ๋อ
ครับผม
อันนี้ได้มาจากสัตว์
ครับผม
ค่ะ
แต่สัตว์ก็ได้มาจากพืชเช่นเดียวกันเพราะว่าสัตว์กินพืช
อ
สัตว์กินพืช
ด้วยคือส่วนหนึ่ง
๋อก็เป็นวัฏจักรวงจรสมดุลธรรมชาตินั่นเอง
ครับผม
อ
ครับ
ครับ
า ค่ะ แล้วเมื่อสักครู่นี้อาจารย์พูดถึงการเตรียมดินในแปลง
เข้าใจละ เนี่ยครับกำลังไถเลย
ปลูกด้านหลังกำลังไถอยู่นะคะ
กำลังไถ
แล้วถ้าเราเตรียมดินในกระถางบ้างล่ะคะ ในกระถางในแบบ ภาชนะที่แบบ
ปลูก ในเมืองเป็นชีวิตใน
ในเมือง
ครับ
เมืองเป็นชีวิตในเมืองอย่างนี้นะครับอาจารย์แนะนำยังไงครับ
ใช่
ตรงนั้นยิ่งจะมีความสำคัญเพราะว่าเราอย่าลืมนะครับว่าเราปลูกในกระถางใช่ไหมครับ
ค่ะ อืม
ครับ
รากมันอยู่แค่นั้นเพราะฉะนั้น
ค่ะ
ดินที่จะใส่ลงไปนะรวมกระทั่งปุ๋ยเนี่ย
ค่ะ
มันจะต้องมีความสมบูรณ์หรือว่า
อืม
มีความ มีปริมาณธาตุอาหารที่เพียงพอต่อการเจริญเติบโตเพราะฉะนั้นมันจะต้องมีการมาทำปุ๋ยหมักปุ๋ยอินทรีย์คุณภาพสูงปุ๋ยหมักคุณภาพสูงก็แล้วแต่
อืม ค่ะ อืม
ค่อยเอาไปผสมกับดินปลูกนะอาจจะใช้อัตรา3:1อย่างเงี้ยนะครับ
ค่ะ อืม
นะ รวมทั้งวัสดุตัวอื่นๆแกบเผาอะไรก็แล้วแต่นะครับกากมะพร้าวสับพวกนี้
ค่ะ อืม
เพื่อที่เราจะไปปลูกในวัสดุปลูกนะ
ค่ะ
ซึ่งตัวนั้นพืชถึงจะโตและให้ผลผลิตให้เราได้
อื นะคะ เพราะฉะนั้นการเตรียมดินเนี่ยก็ต้องเตรียมคนละอย่าง แปลงปลูกใหญ่ ๆ แบบนี้ก็ต้องเตรียมดินแบบหนึ่ง
ครับ
อืม
ที่เป็นสำหรับชีวิตคนเมืองหน่อยในปลูกในกระถางในคอนโดหรือในอะไรอย่างนี้ก็แล้วแต่ก็ต้องเป็นการเตรียมดินอีกอย่างหนึ่งแต่ทั้งหมดทั้งมวลนี้ก็คือต้องใช้ปุ๋ย
ใช่ครับ ใช่ครับ
ใช่
นะคะ แล้วพอพูดถึงเรื่องปุ๋ยเนี่ยมันจะมีปุ๋ยแบบหลายชนิดมากแค่อยู่ข้างหน้านี่ก็4แบบแหละ
อืม
นะคะ เดี๋ยวช่วงหน้าค่ะ เราจะให้อาจารย์เนี่ยพาไปลองดูหน่อยว่าการจะทำปุ๋ยอินทรีย์ชีวภาพเนี่ยเขาทำกันยังไงนะคะ เดี๋ยวช่วงหน้าให้อาจารย์ทั้งสองท่านพาไปทำเลยค่ะ
ครับผม
ครับผม